สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้จะเป็นคลิปลงแรงมุ่งสู่100ตา ส่วนตานี้จะเป็นตาที่ 81-85 นะครับผมดูชุดผมสิ ผมก็ได้ไปสุ่มของสุ่ม Lucky Royale แล้วก็ไปสุ่ม skin ปืนด้วยนะครับ ก็บัตรไม่เยอะหรอกแต่ก็มีพอได้บ้างนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเริ่ม ไปเล่นตอนแรกกันเลยดีกว่า มาครับผมก็เลือกที่ดูตรงเคปชาวนะครับ ก็ดูจากนี้ไม่มีคนเพราะอันนี้มาอยู่ แล้วก็ฟาร์มของนะครับ ก็พอมีบ้าง แล้วก็เหมือนมีคนมาฟาร์มแล้วนะครับ เพราะว่า มีปืนไม่ มันต้องมีคนไม่ใช่มีคนมาฟาร์มผมรู้ว่ามันต้องมีคนแล้ว ก็เลยมาดักตรงนี้ครับ แต่ว่าตรงนี้ทางเข้ามามันเยอะแบบมันมาสามารถมาบ้านนี้ได้หลายทางก็เลยต้องขึ้นมา แล้วก็เจอครับก็เลยยิงก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบครับเขาตั้ง ice wall ถ้าไม่มี ice wall หรือว่าถ้าผมมีระเบิดนี่น่าจะตาย แล้วเขาก็ปาระเบิดมาครับแต่ผมไม่ได้ดูลูกระเบิดว่ามันฝั่งไหนว่าจะโดนผมหรือเปล่า เขาก็เห็นผมครับแต่ผม ก็ตายเลยครับผมแล้วก็ลบนะครับ ลบอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมมาอีกตา มาครับผมเกมที่ 82 ก็ ไม่มีของตรงป้อมมาเลยต้องมาฟาร์มตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ครับผมได้อัพเกาะด้วย แล้วก็ไปบ้านแอลครับ แล้วก็วิ่งสวนกับคนขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ เขาก็น่าจะวางระเบิดผมว่าเลยปาระเบิดแฟลชไป นึกว่าเขาอยู่ข้างบนนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยู่ข้างบนแล้วเขาก็ยิงนะครับ แต่ผมไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะ ผมก็วิ่งฝ่าไปเลยดีกว่า ผมนึกว่าเขาอยู่ข้างบนก็เลยมาอยู่ข้างในบ้านก็เจอกับระเบิดแล้วก็เจอคนดักที่แท้อยู่ข้างหลังก็ตายไปทีครับผมลงไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาครับผมตอนที่83นะครับ น้องไม่คนที่ผมเชิญมาก็เล่นกับผมด้วยเขาเป็นคนนำโดด เราตรงเคดีมาครับ ก็มีปืนอยู่นะครับ แล้วก็เจอครับอยู่ตรงบ้านเขียวเพราะว่าเขายิงกันอยู่ผมก็หาอยู่ที่อยู่ตรงนี้ มันก็ยิงน้องเจ็บครับเห็นเขาเปลี่ยนตำแหน่งก็เลยวิ่งโง่ๆไปเลยครับผม โง่ไปแล้วก็โดนเขาลากหัวครับโอ้โห น้องก็เลือดน้อยด้วยโดดลงมาอีกครับแล้วเขาก็กลายเป็นลิงด้วย ก็ขอโทษด้วยนะครับที่วิ่งมาโง่ๆนะครับน้อง แล้วพี่แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่พามาลบนะครับ ขอโทษด้วย <laughs> ครับผมตาที่84นะครับแล้วก็ โดดตรงผมโดดเองละผมพาโดดครับ แล้วก็มีคนยิงผมอีกแล้วเตือนเลยก็เจอแต่คน อันนี้ตอนนี้อีกตาต่อไปจะลบไม่ได้นะเนี่ย ก็เจ็บครับน้องไม่โดน น้องก็โดนเปิดแต่เขามีคนโดนถ้าเขาไม่เปิดเนี่ยเขาน่าจะตายเพราะว่าผมมาอ้อมหลังให้แล้ว เห็นเขาออกมาอย่างนี้ผมก็เลยออก เห็นมันเป็นผมมีคนโมโคใช่ไหมครับเห็นเขาออกมาเขาก็กลับไป แล้วก็แพ้ครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ น้องที่พี่พามาลบนะครับ ขอโทษด้วย ผมตาที่ 85 ครับ แล้วผมก็เลือกที่จะไปสลิงครับ ไปเกาะแค่แล้วก็เจอคนครับ ก็เลย โดดลงมาก่อน แล้วก็เลือดก็ลดอยู่แต่ไม่เยอะมากครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ครับ แล้วก็ไปกินเห็ดตรงนี้ครับ แล้วก็ฟาร์มแถวนี้ครับ แล้วก็ไปคาโตริครับ ไม่มีคนครับ แต่ก็ไม่มีของด้วยเพราะมีคนมาฝากก็มาตรงนี้ครับ แล้วก็กำลังนี่อยู่ แล้วก็ตายไปครับ ตอนนี้ไม่บวกเลยครับ ลบตัว โอ้ย แล้วก็ตกแล้ว <laughs> โอ้ย ก็ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม